น้องมานี่มา
มันเป็นอะไรครับวันนี้มีช็อตเด็ดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับวันนี้
ไหนไหนพี่ดูซิ
หมากินดิน หมากินปูน
ไหน
นี่ติดอยู่ในปากมันอยู่เนี่ย
อย่าเพิ่งไป
แอะแอะนี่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 มันค้างอยู่ในปากอยู่นี่
เอาออกให้หน่อย
เฮามีมันครบมันครบนี่
ไม่ เอาออก สงสารมัน
มามามาออกเลยครับ ออกเลย นี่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  มันค้างอยู่ในปากเลยดิ
เอาออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไปข้างใน
มันนอน เอา มันเฮาแล้วมันนอนนะ
เออ ให้มันยืนออกมา ให้มันยืน
น้อง
เออ
น้องอยู่ตอน อุ๊ย
เอาออก เอาออกมา มันเข้าไปได้ไงวะ
น้าเมียด
มาช่วย ทำไม่เป็น
เอาถุงมือไหม พี่มีถุงมืออยู่
ว่ามันกัด เอา ถ้ามันผู้ดาวซอยนี่พายไปได้เลย
มีถุงมืออยู่ได้ เอาบ่ถุงมือผ้า อยู่ในกล่องเสริมนะครับ กล่องเสริมนะครับ เออ ครูดาววิญญาณ
คือเพศเป็นเพศ ครูดาวทายไปได้เลย
อ่ะ ช่วยหมาครับ ช่วยหมา
ขวา ขวา
เอาถุงมือ
ขวานี่
ไม่ต้องกลัวแบบนี้
มันมี
นี่คายออกมาแล้วนะ
เฮ้ย ครูดาวสาข
โอ้ย
อีหมา
ภาพเด็ด
โอ้ย หมาตัวนี้
โอ้ย
มันคาบไปได้ยังไงอะนี่
ไป
โอ้
เต็มหรือเปล่านี่
เรียบร้อยแหละ
มันชอบพี่
ครูทง
มันมีผงชูรส
เล่นแล้วไม่เก็บมือจื้อด้วยขนาด
นี่แหละ
ก้อนมูทะเล
การไปเก็บห้องคอมไป โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามตอนเย็นครับ หมาตัวนี้นี่แปลกมาก
ก้อนหินมีผงชูรส
ช็อตเด็ดครับ หมากินหิน